ยี่สิบ ตัวละครสาวแว่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุด สาวแว่นเป็นอีกหนึ่งคาแรคเตอร์ที่มีความน่าหลงใหลที่สุดในโลกอนิเมะ วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีสาวแว่นคนไหนบ้างที่ได้รับความนิยมและถูกโหวตว่ามีเสน่ห์มากที่สุด โดยเราจะขอบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้จะยังไม่มีมิ เอ ไอ จากเรื่องสาวลืมแว่นแสนวุ่นละมุนรักจากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking dot net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า หกพันแปดร้อยหกสิบ โหวต จะมีคนที่คุณชอบหรือไม่อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์และไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ ยี่สิบ มานาเบะโนโดกะจากเรื่อง เค โอ ห้าสิบเก้าจุดแปด คะแนน อันดับ สิบเก้า ฮานาโยะโคอิซึมิจากเรื่อง Love Live ปฏิบัติการไอดอลจำเป็น หกสิบ คะแนน อันดับ สิบแปด อากิซึกิริซึโกะจาก The Idol Master หกสิบจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ทาการะมิยุกิจากเรื่อง Lucky Star หกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบหก อุจิฮะซาราดะจากเรื่อง Boruto Next Generation หกสิบเอ็ดจุดสอง คะแนน อันดับ สิบห้า มาชูคิริไลจากเรื่อง Fate Grand Order หกสิบเอ็ดจุดแปด คะแนน อันดับ สิบสี่ โนริมากิอาราเล่จากเรื่องด็อกเตอร์สลัมกับหนูน้อยอาราเล่ หกสิบสามจุดเจ็ด คะแนน อันดับ สิบสาม โทซากะลินจากเรื่อง Fate Stay หกสิบห้าจุดเก้า คะแนน อันดับ สิบสอง ฟูจิวาระฮาสุกิจากเรื่องแม่มดน้อยโดเรมี หกสิบเจ็ดจุดสี่ คะแนน อันดับ สิบเอ็ด ฮันจิโซเอะจากเรื่อง Attack on Titan หกสิบแปดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ สิบ อาซาดะชิโนะจากเรื่อง Sword Art Online หกสิบแปดจุดหนึ่ง คะแนน อันดับ เก้า นากาโตะยูกิจากเรื่องเรียกเธอว่าพระเจ้าซูซูมิยะฮารุฮิ หกสิบแปดจุดเก้า คะแนน อันดับ แปด ชิมิสึคิโยโกะจากเรื่องไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน หกสิบเก้าจุดสี่ คะแนน อันดับ เจ็ด ทานากะอาสุกะจากเรื่องฮิบิเคยูโฟเนียม เจ็ดสิบจุดเก้า คะแนน อันดับ หก นากาโนะอิซุกิจากเรื่องเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้า เจ็ดสิบสองจุดสาม คะแนน อันดับ ห้า ชิบะตะมิสึกิจากเรื่องพี่น้องปริศนาโรงเรียนมหาเวท เจ็ดสิบสองจุดสี่ คะแนน อันดับ สี่ คุริยามะมิลาอิจากเรื่องอีกฟากฝั่งของเขตแดน เจ็ดสิบสี่จุดแปด คะแนน อันดับ สาม ฮันเนคาวะซึบาสะจากเรื่องปกรณัมปีศาจแมว เจ็ดสิบห้าจุดห้า คะแนน อันดับ สอง โฮมุระอาเคมิจากเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะ เจ็ดสิบแปดจุดแปด คะแนน อันดับ หนึ่ง จะเป็นใครลองทายกันเข้ามาดู ใบว่านักบินเอวา